ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ก็มีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามาให้ทุกคนได้เล่นด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะเป็นกิจกรรมยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะและทุกคนนะครับเนาะก็คืออยากรู้หรือเปล่านะครับเนาะว่าจะมีกิจกรรมตัวใหม่อะไรบ้างนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยเองครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับก็คือถ้าอยากได้ของฟรีๆนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1ทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะส่วนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีการอัปเดตนะครับเนาะในส่วนของเรื่องกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะเรียกได้ว่าผนึกคริสตัลนะครับจะมีการอัปเดตใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าช่วงนี้นะครับมีคนได้ปิดเทอมแล้วหรือเปล่านะครับเนาะฝากถามด้วยแล้วกันนะครับโรงเรียนคนไหนปิดเทอมแล้วนะครับเนาะและถ้าคนไหนปิดเทอมนะครับเตรียมรับเพชรได้เลยนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการแจกเพชรนะครับต้อนรับปิดเทอมแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์นะครับเนาะสุดแสนวิเศษเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมวันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนคาดไม่ถึงนะครับเนาะก็คือจะมีการแจกผนึกคริสตัลนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็คือชุดผนึกคริสตัลใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน และกิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะมีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือเราจะได้รับในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็เป็นผนึกคริสตัลประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเราจะได้รับนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดยอดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของผนึกคริสตัลประมาณนี้นะครับที่แบบว่าสุดจริงนะครับเนาะเราก็รับได้เป็นลูกๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะและสามารถไปแลกชุดได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับและที่สำคัญนะครับก็คือเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะเล่นได้นะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่จะเล่นได้นะครับแต่จะเป็นการเก็บผนึกคริสตัลนะครับเนาะหรือว่าเก็บเศษผนึกคริสตัลเพื่อไปแลกชุดแบบฟรีๆนะครับทุกคนสำหรับชุดที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราได้แลกนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีให้เราได้แลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเราประกันได้เลยนะครับเนาะว่าน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดหรือว่า อยากแลกในสองชุดนะครับตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับอย่าเพิ่งแลกนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนมีผนึกคริสตัลเยอะนะครับเนาะก็สะสมไว้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าผนึกคริสตัลนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีชุดเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเปิดให้เราได้แลกนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละชุดนะครับมีแต่ชุดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะและเป็นชุดที่แบบว่าหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับเนาะอยากได้นะครับและหลายๆคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยากได้ชุดที่พี่รีวิวมานะครับก็จะมีโอกาสอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีชุดเจ้าชายมีชุดเจ้าหญิงนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเก่าๆนะครับเนาะชุดในตำนานก็มีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีให้เราได้แลกนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของตุ๊กตานะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตู้สุ่มตุ๊กตานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับเนาะพี่มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะก็คือพี่ได้มานะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเรียกได้ว่าเขาแบบว่าแจกให้คนที่แบบว่าเป็น creator นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นตุ๊กตาประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสุดจริงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับเป็นตุ๊กตาสีแดงนะครับเนาะแดงดำนะครับทุกคนหรือว่าเป็นลายไฟอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับก็ถือว่าดีมากนะครับเนาะมาพร้อมกับ skin ice wall นะครับเนาะแล้วก็เป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับเนาะสำหรับ skin ice wall นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่มากๆนะครับเนาะเท่จะจัดด้วยนะครับเนาะมีกระเป๋าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นทางด้านของกระเป๋ากระต่ายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตุ๊กตาที่พี่รีวิวไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตุ๊กตานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมีโปรไฟล์มีพื้นหลังด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตุ๊กตานะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับจะมีการกลับมานะครับเนาะและไม่ใช่ว่าจะกลับมาแค่ชุดเดียวนะครับเนาะกลับมาเกือบทุกชุดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับกดรับได้จริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะเตรียมเพชรรอไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าซุกกระต่ายนะครับเนาะจะได้ใช้เพชรนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าที่แบบว่าเจมจะแจกให้สำหรับคนที่เป็น creator นะครับเนาะก็จะได้ไปนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับโคตรสุดเลยนะครับเนาะเพราะว่าจะได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยพี่ยังไม่ได้เป็นนะครับเนาะก็คือ กำลังยื่นอยู่นะครับเนาะถ้าเป็นนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่กำลังจะเข้าไทยด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มจริงๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับมีแต่กิจกรรมดีๆนะครับเนาะกิจกรรมเฟี้ยวๆทั้งนั้นเลยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มจริงๆนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือของที่จะอัปเดตเข้ามาไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าของเติมนะครับเนาะที่จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีเยอะมากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีของเติมนะครับเตรียมรอได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังจะอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนคลิปนี้นะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนคลิปนี้นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนจริงๆหรือว่าอยากเป็นสปอนเซอร์จริงๆนะครับถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์เป็นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยากให้โฆษณาอะไรก็โฆษณาได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามคนละ1ติดตามด้วยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะถึง 500,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย